สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมเช่นเคยนะครับนัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับสำหรับวันนี้นะครับนัดมีรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับเป็นรถคันนี้เลยนะครับ รีวิวรอบคันนะครับ Chevrolet Colorado นะครับรุ่นสี่ประตู สองจุดแปด LTZ Z เจ็ดหนึ่ง นะครับคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้นะครับรถ ปี สองพันสิบสี่ นะครับสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับตอนนี้นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาพิเศษมากนะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะครับลูกค้าประวัติดีนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับฟรีดาวน์ศูนย์บาทได้เลยนะครับผ่อนสบายนะครับสูงสุดถึงแปดสิบสี่เดือนนะครับ จัดไฟแนนซ์ง่ายนะครับซื้อได้ทุกอาชีพเลยนะครับออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ รถของเรานะครับมีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับรับประกันนะครับ จากบริษัทตรวจสภาพรถยนต์วันดูคานะครับการันตีรถยนต์คันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชั่นของเจ้า Chevrolet Colorado นะครับ สี่ประตู สองจุดแปด LTZ Z เจ็ดหนึ่ง คันนี้นะครับ ว่ามีออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ ระบบไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับกระจังหน้านะครับแบบรังผึ้งสองชั้นนะครับ คิ้วกระจังหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับด้านล่างนะครับชุดครอบไฟตัดหมอกตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกซ้ายขวานะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมล้อแม็กนะครับหกรูนะครับขอบยี่สิบนะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ ด้านข้างนะครับตกแต่งด้วยบันไดนะครับสีดำนะครับซ้ายขวานะครับกาบประตูนะครับสีดำนะครับ มือเปิดนะครับด้านนอกทั้งสี่ด้านตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ด้านบนนะครับประตูตกแต่งด้วยคิ้วกันสาดนะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นชุดครอบแบบโครเมียมนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับเก็บไฟฟ้าเลยนะครับคันนี้ ด้านข้างประตูนะครับก็จะมีโลโก้นะครับ โคโลราโดนะครับแบบโครเมียมนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นรถสีขาวนะครับ เกียร์ออโต้ปี หนึ่งสี่ นะครับ สภาพสวยมากนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับ รีบเลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับคันนี้ ด้านข้างกระบะนะครับ ก็จะมีโลโก้นะครับ สติกเกอร์ แซด เจ็ดหนึ่ง นะครับ รุ่นนะครับ เป็นตัวยกสูงจากโรงงานเลยนะครับคันนี้ ถัดมาด้านท้ายนะครับ ที่เปิดฝาท้ายนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ โลโก้เชฟโรเลตแบบโครเมียมนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ มีโลโก้นะครับ สองจุดแปด Duramax ดีเซลนะครับ Chevrolet Colorado นะครับ รุ่นท็อป LTZ นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ ด้านหลังตกแต่งด้วยกันชนหลังนะครับ สีดำนะครับ และโครเมียมนะครับ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ตรงหลังเก๋งนะครับ แบบ แอล อี ดี นะครับ ด้านท้ายมาพร้อมแม็กไลเนอร์นะครับ สภาพสวยนะครับ รถใช้งานนะครับ ไม่ได้บรรทุกหนักนะครับคันนี้ มาพร้อมแม็กซิ่งขอบ ยี่สิบ หล่อๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ รีบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันต่อนะครับ ถัดมานะครับด้านในนะครับ เบาะนะครับก็จะเป็นเบาะผ้าสีทูโทนนะครับ สีครีมตัดด้วยสีเทานะครับ สภาพเบาะนะครับ สภาพดีนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ที่เปิดนะครับ ประตูด้านในนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ ถัดมานะครับ เบาะหน้าฝั่งคนนั่งนะครับ สภาพดีนะครับ ปีหนึ่งสี่ได้สภาพนี้ถือว่าใหม่มากนะครับ